มื้อเย็นของน้าวันที่ 13จ้ะ เป็นพาสต้า ซึ่งน้าก็เรียกชื่อไม่ถูก ไม่เคยจะเรียกชื่อถูกสักที Vad heter den?
Ja, tortellini.
Tortellini เออ
Tortellini.
Tortellini Skitsamma เออ ยังไงก็แล้วแต่ นั่นแหละ อันนั้นแหละ อ่ะ ของยายอ้วนก็เหมือนกัน ซึ่งบ้านเราวันนี้ชีสไม่มีจ้ะ เป็นยังไงมั่งอะแม่
Det var en YouTube då?
ฮะ
Leta efter YouTube.
เป็นยังไงมั่ง
ก็เหมือนกับกินแป้ง
เหมือนกับกินแป้ง
เออ
Ja, den här.
โอเค
แล้วก็มีไส้อยู่นิดๆหน่อยๆอ่าฮะ
เออ เป็นไส้ผักโขม อ่ะเดี๋ยวไงนะขอตัวไปกินข้าวกินมื้อเย็นก่อนเนาะ เดี๋ยวจะไปทำงาน ไปจ้า ได้เวลาไปทำงานแล้วเนาะ <laughs> เดนนิสบอกว่าอากาศไม่ค่อยเย็นมากหรอกเธอ ประมาณ0 -1หรือ1องศานี่แหละ เย็นอยู่เหมือนกันเลยว่าไปก็ เดี๋ยวดูพื้น ด้วยว่าพออากาศมันอุ่นนะ พูดบอกแล้วบอกอีกเนาะ ว่าน้ำแข็งที่ละลายหิมะที่ละลายมันกลายเป็นน้ำแข็ง เสร็จแล้วไอ้ใต้พื้นเนี่ย มันก็เป็นน้ำแข็งที่มันลื่นๆน่ะนะเลยเดินต้องระวัง เออ เมื่อวานนี้วันเกิดอัญญาใช่ไหมโอ้โหกว่าจะกลับบ้าน ตีหนึ่งกว่าได้ไหมเออ ก็คุยก็อะไรไปนะด้วยว่าลูกสาวน่ะมาสาย เพราะว่าแฟนเขาเลิกงานก็ทุ่มกว่าแล้วกว่าเขาจะมาถึงก็2 ทุ่มกว่าหรืออะไรเงี้ยเราก็รอกัน ส่วนอัญญานั้น แบบง่วงแบบว่างอมมาก งอมสุกมาก อยากที่จะนอนแล้วหรืออะไรอย่างงี้แต่ว่าเขาเข้าไปนอนแป๊บหนึ่งแล้วเขาก็ตื่นออกมาอีกนะ เห็นลูกอาโนบอกว่าอัญญานอนตี 2นู่นนะเมื่อคืนแล้วทำไมมันมัวมัวเนาะกล้องอ่ะเช็ดแล้วไม่รู้จะดีขึ้นหรือเปล่าเนาะเออเมื่อวานน้าลืมเล่าเพราะตัวน้าเองก็พอเพิ่งจะรู้เมื่อวันพฤหัสเออน้าเองอะพอเพิ่งจะรู้เมื่อวันพฤหัสก็คือน้าเนี่ยไปซื้อกับข้าวตามปกตินี่เลย แล้วน้าก็ใช้บัตรเครดิตของตัวเองเนี่ยจ่าย เพราะว่าน้าเนี่ยบัตรเครดิตอันเนี้ยใช้จ่ายด้วยกันกับเวลาที่ไปซื้ออาหาร เราจะได้คะแนนหรืออะไรอย่างนี้ แล้วทีเนี้ยน้าซื้อไปแค่100กว่าสวิสคราวเนาะน้ารู้ว่าในวันนี้มันมีเงิน แต่ว่ามันจ่ายไม่ได้ ก็เลยถามเขาว่าเธอทำไมฉันจ่ายไม่ได้วะแบบลองจ่ายไป3-4ครั้งสรุปแล้วก็จ่ายไม่ได้ก็เลยจะใช้บัตรอื่นแทน เสร็จแล้ว พอกลับมาถึงบ้านได้รับจดหมายจากบริษัทบัตรเครดิตนี่แหละ ว่าเขาเนี่ย cancel บัตรนะ ไม่ใช่ cancel หรอก spärrat เขาก็เรียกภาษาไทยว่าไง ก็คือปิดการใช้บัตร ให้โทรไปหา ถ้าได้รับจดหมายนี้ให้โทรไปหาเขา เร็วที่สุดเท่าที่ทำได้นะ ก็เลยโทรไปถามเขา เสร็จแล้วเป็นไงรู้ไหม มีคน ขี้โกง ซึ่งน้าไม่รู้หรอกว่าใคร ก็คงเหมือนที่คนอื่นๆเขาโดนนั่นแหละจ้ะก็คือ โดน skim โดน เขาเรียกว่าอะไร โดน scammer บัตรหรือ skimmer อะไรเขาเรียกอะไรอ่ะนั่นแหละใช้บัตรของน้า คือบัตรเนี่ยอยู่ที่น้าแต่เขาอาจจะมีเลขหรือมีอะไร ของที่บัตรน้าเนี่ยไปซื้อของออนไลน์ที่อเมริกา3 ครั้ง ครั้งละ 2,000 กว่า Swedish crown มันทำให้เงินหมด ก็เจอไป 8,000 กว่าเนาะ 8,000 กว่า Swedish crown พอเขาจะลองซื้ออีกแล้วเขาซื้อไม่ได้แล้วไง ด้วยว่าเงินอ่ะมันหมดงบไปแล้วในบัตรนั้น ก็ เมื่อวานนี้ เมื่อวานนี้แหละ ก็เขียน ใบแจ้งความกับทางตำรวจไปเนาะแล้วก็เดี๋ยวรอจดหมายมาจากบริษัท ประกันนี่แหละบริษัท ของเครดิตนี่แหละ ให้เขาส่งมาแล้วก็ทำการกรอกข้อความไปแล้วก็เดี๋ยวส่งไปให้เขาอีกทั้งบัตรเก่าที่โดน scammer ไปเนี่ยคือตัดไปให้เขาแล้วก็ ใบ แจ้งความส่งไปให้เขา น้าเนี่ยหวังว่า มันคงจะเสร็จเรื่อง ทันก่อนสิ้นเดือนนี้เพราะสิ้นเดือนเนี่ย มันเวลาเราใช้บัตรเครดิตอะทุกๆสิ้นเดือนเราก็จะต้องจ่ายเงินที่เราใช้ไปใช่ไหมล่ะ แล้วทีเนี้ยเงินไอ้ตรงส่วนที่ เขาใช้ของน้าไปอะน้าไม่ได้คิดเอาไว้ไงว่าตัวเองจะต้องมี ค่าตรงนั้นมาจ่ายแต่ที่นี่เนี่ยส่วนใหญ่แล้วอะส่วนใหญ่แล้วเลยอะ ทางบริษัทเนี่ย จะต้องเป็นคน ทางธนาคารเนี่ยจะต้องเป็นคนคืน เงินตรงส่วนนั้นให้น้ามาด้วยว่าน้าไม่ใช่เป็นคนใช้แล้ววันที่น้าโทรไปบอกกับเขาอะน้าบอกว่าจะไม่ได้ใช้เลยจะไม่ได้ใช้ซื้ออะไรเลยที่อเมริกา บัตรอันเนี้ย ฉันใช้แค่ว่า ซื้อตั๋วรถรายเดือนของฉันแล้วก็ซื้ออาหาร ซึ่ง น้าใช้แค่นั้น แล้วก็ ส่วนอื่นๆน่ะก็คือใช้บัตรอันอื่นเพื่อนน้า control ของน้าเองน้ารู้อะไรของน้าเองนี่แหละว่าน้าจะใช้อะไรได้เท่าไหร่ในแต่ละเดือน แม่มอ่ะขอโทษที่ต้องพูดหยาบเนาะสบถหยาบเนาะ คือยังไงอะ ทำมาหากินทางอื่นไม่ได้แล้วเหรอ เลยต้องมาขโมยเขาไปทางแบบนี้หรืออะไรเงี้ยคนพวกนี้ไม่น่าจะมีอยู่ในโลกเนาะ คืออยู่แบบสงบสงบไม่ได้เลยหรืออย่างไร อ่ะโดนตั้งแต่ต้นปีเลยนะ เอา ก็หวังว่าคงจะเสร็จเรื่องทันก่อนสิ้นเดือนนี้แต่เดนิสบอกว่าถ้าเขายังทำเรื่องไม่เสร็จเธอก็ไม่ต้องจ่ายในส่วนที่ไม่ใช่ของเธอ น้าไงก็น้าก็จะจ่ายส่วนที่ของน้าที่น้าได้ใช้ไปน้ารู้อยู่ว่าน้าใช้อะไรไปบ้างนะ <sighs> ยังไงก็แล้วแต่เดี๋ยวรอรถเมล์จ้ะอีก9 นาทีถึงจะมาเนาะ แล้วก็ทำงาน2 คืนเพราะว่าเมื่อวานเนี่ยขอวันหยุดที่ไป วันเกิดหลานสาว มื้อเย็นของน้าวันนี้จากวันที่14เนาะก่อนไปทำงานเป็นผัดไทย นี่เห็นไหมน่ากินไหมเล่า ไม่มีระบบหมุนหมุนเองก็ได้ ไปจ้าไปทำงานกัน แล้วดูหิมะตกเนาะ แต่ว่าตกแบบเล็กๆนะไม่ได้ตกแบบเป็นก้อนใหญ่ๆนะ แต่ยังไงก็แล้วแต่ คืนนี้กะสุดท้ายแล้วจ้ะ พรุ่งนี้ได้ออกกะแล้วเนาะ แล้ว จนถึงวันนี้ นะยังไม่ได้จอง ไม่ได้จองเวลาที่จะทำกะเอ็กตร้าที่แผนก ผู้สูงอายุ อะไรใดๆเลยคิดว่า ถ้าออกกะวันพรุ่งนี้เช้าวันจันทร์เนี่ย ก็จะไม่ ถ้าเกิดเขาส่งมาเนี่ยก็คือจะไม่ตอบรับแต่จะตอบรับถ้าเกิดเขาถามว่าวันศุกร์เธอมาทำงานได้ไหมวันเสาร์เธอมาทำงานได้ไหมอันนั้นจะตอบรับอยู่แต่วันอาทิตย์ไปไม่ได้ด้วยว่าจะไปเยี่ยมพ่อผัวเนาะไม่ได้เจอเขา โอ้นานแล้วเพราะว่าตอนคริสต์มาสนะก็ไม่ได้ไป ด้วยว่าตัวเองทำงานเนาะ เจอเขาล่าสุด ก็น่าจะตั้งแต่ต้นเดือน ไม่ได้ต้นเดือนด้วย คิดว่าเจอเขาตอนเดือนธันวาไม่ได้เจอเพราะนึกขึ้นได้ว่าตอนที่อโนกับยายอ้วนมาใหม่ๆน้าก็ไม่ได้ไปกับเขา อ๋อเจอเขาล่าสุดก็น่าจะเป็นเดือนนู่นน่ะพฤศจิกา นานแล้ว ก็เลย บอกก็ว่าอยู่ว่าเดี๋ยวนี้บอกไม่ใช่เธอไปรับทำงานซะละวันอาทิตย์อ่ะไม่ต้องรับทำงานเลยนะเดี๋ยวจะไปเยี่ยมพ่อบอก ถ้าจองเอาไว้แบบนี้ล่วงหน้านานๆน่ะเดี๋ยวจะไม่รับทำงานก็ได้ ก็เลยนั่นแหละถ้าอยากทำน้าอยากทำงานน่ะ ศุกร์กับเสาร์ ถ้าก่อนหน้านั้น ไม่อยากทำไม่อยากพักผ่อนเพราะมีงานบ้านที่ต้องทำอ่ะตอนนี้เสื้อผ้ากอง เต็มเลย2 ถุงอีคิยาใหญ่ๆอ่ะ คือกองล้นถุงออกมาอีกนะ แล้วงานบ้าน ก็ไม่ได้ทำความสะอาดมา นานแล้ว คือเดนิสเนี่ยเขาก็ดูดฝุ่นไปบ้างเล็กๆน้อยๆกับทำความสะอาดห้องน้ำแต่ก็คือแบบเช็ดตาม ชั้นตามตู้ตามประตูอะไรเงี้ยไม่ได้ทำแบบเนี้ยมา นานแล้วไงก็เลยว่าอยากว่าหยุดจริงๆแล้วถ้าเวลาที่น้าหยุดออกกะอย่างนี้จริงๆอ่ะ น้าจะ คือวันจันทร์ออกกะเนี่ยนอนไปเลยวันอังคารก็นอนนอนจนลุกตอนที่ตัวเองอยากตื่นอ่ะก็น่าจะแบบประมาณเที่ยงหาอะไรกินให้เสร็จเรียบร้อยก่อนแล้วนะถึงจะแบบเริ่มรีดผ้าหรืออะไรอย่างงี้ อ่ะหิมะเริ่มลงมากแล้วเดี๋ยวน้าจะเข้าไปอยู่ ในป้ายรถเมล์นะเพราะแต่ว่าตอนนี้มีคนอยู่ในป้ายรถเมล์ด้วยไงก็เลยไม่อยากไปถ่ายในตรงนั้น